สวัสดีครับ วันนี้ผมนายณัฐวัฒน์เฉลยพจน์ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก สามศูนย์ศูนย์สี่เก้า วันนี้จะมาทำเอ่อก้านถีบจักรยานนะฮะ โอเคครับ ผมเปิด SolidWorks ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะใช้ Sketch นะครับที่ Right Pane เอาละครับ ผมจะใช้ Corner Rectangle นะครับ สร้างขึ้นมา จากนั้นผมจะกำหนดขนาดนะครับ ให้อยู่ที่นะครับ ผมขอเปลี่ยนหน่วยก่อนแป๊บนึง เป็นมิลลิเมตรโอเคครับ อ่าโอเค โอเค เมื่อกี้ผมทำการเปลี่ยนหน่วยนะครับ เอาล่ะ ผมจะให้มันอยู่ที่ สิบห้า และด้านนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ โอเค งานเราเป็น fully defined แล้ว ผมจะร่างกันต่อเลยนะครับ อ่าฮะ ผมจะลากเส้นเฉียงนี้ เส้นตรงอันนี้ เส้นนอนด้านนี้ และเส้นตรงด้านนี้ขึ้นมา และเส้นทแยงมุมอันนี้ขึ้นมาอีกอันนึงครับ ผมจะให้ขนาดนะครับ ด้านนี้เป็น ยี่สิบห้า ด้านนี้เป็น สิบ โอเค และด้านนี้ก็ ยี่สิบห้า เช่นกันครับ ด้านนี้ สิบ เช่นกันครับ ด้านนี้เป็น หกสิบห้า ครับ เอาละครับ งานเราเป็น fully defined ทั้งชิ้นแล้วครับ ผมจะ extrude งานนะครับ โดย โดยนะครับ คลิกที่ อ่า สองชิ้นที่มันติดกันนะครับ ให้มัน preview ออกมา โดยมีความหนาอยู่ที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า นะครับนะ อ้าว ยี่สิบ ครับ ขอโทษ โอเค ยี่สิบ ครับ กดโอเค จากนั้นเราได้ชิ้นงานแบบนี้ขึ้นมาแล้ว จากนั้นผมจะสร้าง เอ่อ วงกลมนะครับ โดย โดย ผมจะคลิกที่ plane ด้านนี้นะครับ และเข้าที่ Sketch Tab กด อ่า เขาเรียกว่า อะไรครับ Perimeter Circle โอเค เราคลิก สาม จุดแล้วเรียบร้อยปุ๊บ กด Smart Dimension ครับ อ๋อ ขอโทษครับ ทำไมครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ให้ ให้เจ้า Diameter มานะครับ อยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตร โอเคครับ ผมอาจจะทำยาวไป ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน อ่า เหมือนกันครับ กับเช่นเดียวกับข้างล่าง คลิก plane นี้ ตรงนี้ จัดครับ มาครับ จัดไปครับ ตรงนี้ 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 โอเค Smart Dimension เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ Diameter ที่ สามสิบ มิล โอเคครับ เสร็จแล้วเรา extrude ครับ ด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรฮะ invert มันเข้าไปครับ กดโอเค ปั๊บ เราได้ตรงนี้ออกมา เช่นกันครับ ตรงนี้ extrude มันออกมา อ่า เข้าไปครับ สิบห้า ครับ โอเค ทีนี้เราได้ชิ้นงานด้านแบบนี้แล้วครับ จากนั้นเราทำอะไร เราทำการเจาะรูครับ เจาะรูข้างล่าง เจาะรูข้างล่างครับ โดยผมจะใช้คำสั่ง hole wizard นะครับ hole wizard เลือก นี่ครับ hole เจาะรูนะครับ เจาะรู standard เป็น เอ เอ็น เอส ไอ metric นะครับ ประเภท drill size นะครับ ขนาดหัว ยี่สิบ อ่า diameter ครับ ยี่สิบ แล้วก็ end condition นะครับ เป็น through all นะครับ เลือก position ครับ ทรี ดี sketch อ่า เลือก สักครู่นะครับ อ่า โอเค ทรี ดี position โอเคครับ เลือกปั๊บ จัดลงไปครับ ตรงนี้นะครับ ห่าง สิบ และ อ่า สิบห้า โอเคครับ เราเจาะเข้าไปแล้วครับ ได้ลักษณะดังนี้นะครับ ต่อไปด้านบนนะครับ เจาะ โอเค เรามาเจาะรูกันต่อนะครับ จากที่เราเจาะด้านล่างไปแล้ว เราจะเจาะด้านบนโดยเลือกหัวแบบ Counter bore ปรับเป็น Standard เอ เอ็น เอส I Metric Pan Cross Hair ขนาด เอ็ม แปด นะครับ แล้วทีนี้เรามาดูที่ Option นะครับ เป็น ยี่สิบมิลลิเมตรโอเคครับ มุม เก้าสิบ องศา โอเคครับ จากนั้นทำการเจาะครับ ใส่เข้าไปที่กึ่งกลางของหัวของมันนะครับ <coughs> ผมกดตกลง โอเคฮะ ตอนนี้เราได้แล้ว จากนั้นทำการ fillet งานนะครับ ลบคมของขอบงานนะครับ โอเค ผมเลือก Full Preview นะครับ ขนาด สามมิลลิเมตร โอเค ทีนี้ผมก็จะลบคมทางด้านนี้ จัดไปครับ แล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้ด้วยไหม ตรงนี้ด้วยนะ โอเคครับ อ่า โอเค ต่อไปเรา fillet ที่พื้นผิวนะครับ ให้มีขนาด หนึ่งมิลลิเมตร ผมคลิกที่ด้านบน และด้านล่าง โอเคครับ กดตกลง โอเค เราลบคมเสร็จแล้ว เราเรายังเหลือข้างในนะครับ ใช้ อ่า hidden lines visible นะครับ fillet ตรงนี้นะครับ ที่มันขึ้นว่า face ของมันนะครับ แล้วก็ข้างล่างเช่นกัน ผมกดโอเค เอาละทีนี้เราแสดงมันออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะให้สีกับมันนะครับ edit color โดยใช้ edit appearance นะครับ โอเค เราจะเลือกสีของมันนะครับ โดย ผมจะใช้สี เอางานผมหาย เยอะไปครับพี่น้อง <coughs> หรือว่าใช้ edit color ตรงนี้นะครับ เราจะ edit appearance นะครับ อ้าว edit color นะครับ ก็เลือกก้านถีบจักรยาน โอเค เรามาดูที่ color นะครับ อ่า ผมขอดึง โอเค เราเลือกสีครับ ให้เลือก shiny นะครับ ก็ผมขอสีแดงแล้วกัน โอเค แดงเข้มๆมา โอเคครับ จากนั้นกดตกลง นี่มัน shiny อะไรโอเค งานของเราได้สีสดสีสดใสครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ผมขอเซฟ โอเคเซฟครับ ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ